โอ้มองก็ไม่เห็นอะไรเลยครับถ่ายก็ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้อะนะ มันต้องสว่างสว่าง
ไม่ได้ มันมืดแล้ว
สวยเลย เอาใหม่ ไฟฉายเราก็อยู่นู่นไม่ได้มา เดี๋ยวไป อันนี้ก็ได้ถอดเครื่องยกออกเลยนะครับวันนี้ ยกใส่เข้าเหมือนเดิมไม่ใช่วันนี้ถอดนี่เขาใส่นี่ใช่ไหมที่ว่าใส่เปลี่ยนใหม่แวบๆ
ใช่
เนี่ยเขาใส่ใหม่แล้วก็อัดไอ้กาวซีเมนต์เหรอ
ซีเมนต์เหล็ก
ซีเมนต์เหล็กเนี่ยอัดเข้าไปแทนเพราะว่าไอ้แกนนี้มันเก่า มันเป็นสนิมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถอดมาก็เหลือว่านี่แหละพวกน้ำมันเนี่ยพวกไอ้โปรเกนเนี่ยเดี๋ยว ต่อไปก็ถอดมีการถอดอีกครับ วันนี้ก็ส่วนที่ทำก็คือนี่ครับท่อเขาเรียกท่ออะไรท่อน้ำมัน
ไหน
เนี่ยที่เราถอดน็อตท่อไอเสีย
ไม่ใช่ท่อไอเสีย เออแล้วมันขาดแล้วเปลี่ยนใหม่
น็ อตท่อไอเสียมันขาดนะครับเลยถอดเครื่องออกมาหมดเลย เพื่อ มาใส่ใหม่ประกอบใหม่ ก็ยกไปประกอบเหมือนเดิมแล้วก็ที่ซื้อใหม่ก็คือตัวนี้ ตัวสายเร่ง สายคันเร่งกับมือจับ เปลี่ยนทั้งคู่ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็เหล็กนี่ด้วย เหล็กแป๊บเก่ามันเหล็กมันเก่าแล้วมันบางมากเลย มันก็คดคดงองอ ตัดเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการจะใส่โซ่ข้างหลังใส่ก่อนป่ะสเตอร์นี่
ใส่หน้าก่อนดิข้างหลังปล่อยมัน
อ๋อข้างหลังหน้ามันเล็ก
ข้างหลังใส่ง่าย
หน้าเป็นสเตอร์เล็ก นี่ข้างหลังใหญ่ไหมก็ไปใส่ทีหลัง อ้าวตรง จึ๊บ นั่น
นี่อะไรสาย ยังไม่ได้ต่อนะปล่อยไว้ก่อน
ฝีมือช่างหล่อ ฝีมือช่างหล่อ ใครจะจ้างเชิญมานะครับ ไม่ทำ <laughs> มาเฉยๆแต่ไม่ทำ นะครับ ตอนนี้ก็ต่อสายไฟเข้าไป นี่คือระบบ อากาศดี ตอนยกก็ไม่ได้ ถ่ายให้ดูซะ ว่ามันยกเข้าเพราะว่าไม่มีมือแต่ที่จริงต้องตั้งกล้องเนาะ ลืมตั้งกล้องไป มันต้องยกสองคนเนี่ย เอาเครื่องออก มันมีน็อตอยู่2ตัวเองเนี่ยที่เขาไขคันเนี้ยใส่ตัวนี้ก่อนครับแล้วก็ไปใส่ตัวหลังนู้นอีกตัว มันมีแค่2ตัวเองที่น็อตที่ร้อยเครื่องไว้อะ เห็นไหม จับไปไหม
จับ
มันจะวิ่งหนีเดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีครับ
พอเลย แน่นปึ๊กอีกตัวล่างข้างล่าง
ไหนอ่ะ
มาจับฝั่งนี้มาจับฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปจับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยว กำลังจะใส่ได้เอาแล้วได้แล้ว ไม่ได้คัดหรอกเอามือจับไว้ โอ้มาแล้วไอ้ยุง
ปล่อย
ไอ้ยุงเจ้าเอ๋ยยุงเจ้ากรรมมาแล้วไอ้ยุงตัวใหญ่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะครับไฟฉาย พองซื้อมาก็มาฉลองซะเลย มีระบบหลายระบบ หาปุ่มไม่เจอครับ ก็ไปข้างหน้า แล้วก็เป็นไฟกระพริบอยู่ไหนอะ นี่คือระบบกระพริบ ไฟฉุกเฉิน กระบอกใหญ่
เอาคัตเตอร์คัตเตอร์นะคัตเตอร์คัตเตอร์จริง
ไฟแรงมาก คัตเต้ นะครับหมอเรียกมีดคัตเตอร์ว่ามันจริงมันเป็นมีดผ่าตัดนะ จับไหม
ต้องปล่อยเลย
โอ้ยมันมาแล้วยุงตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บอกให้ฉีดยา
มันเพิ่งมาอะไร
โอเค โอเคเยอะต่อ
ยังเอียงอยู่ เข้าละเริ่มเข้าแล้ว มันเนี่ยไหมบิน วันนี้ยุงตัวใหญ่เมื่อวานแมงเม่าตัวใหญ่โอ้โหนี่ไงบินอยู่ข้างล่างนั่นยุง ตัวมันใหญ่มากเลยนะไม่รู้ยุงอะไรนี่แน่เหยียบกระทืบมันเลย ใหญ่ ใหญ่มากเลย นี่ครับน็อตตัวนี้ตัวที่ร้อยตัวแรก แล้วมาตัวล่าง ตัวล่างมันอยู่ด้านในนั่นอยู่ด้านในนั่น ที่หมุนเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่นะครับอยู่ในนั่น แล้วก็เดี๋ยวเหลือตัวนี้ ตัวนี้จะติดท่อ นี่คือรถซาเล้ง รถคันนี้ดัดแปลงไปหลายอย่างเลยครับนี่ออกเพิ่มดัดแปลงเอาตะข่ายออก ทำเป็นรถถังเลยรถบรรทุก เป็นกระบะเหล็ก ไปแล้ว ที่จริงมันเป็นตาข่ายรูๆ เราไม่เอาอันนี้บรรทุกดินบรรทุกอะไรได้เลย ทุกของได้ปุ๋ยเป๋ยสบาย แก้ไขดัดแปลงหลายอย่างครับ เบาะนี้ก็แก้ไข ใหม่ นี่ไม่ได้มาถ่ายตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลัง ต่อสายไฟ
ครีมไปไหนวะครีมแดงครีมแดง
ก็ วางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอไปนู่นแล้ว ไม่เท่ากันนะสายไฟ มันบิดไม่เท่ากัน
เขาต่อมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวสายหัวเทียน
โอ้ยทำไมมันยุงมันตัวใหญ่จัง มดเริ่มไปกัดขากูเลยวะ มดก็กัดขา มดอะไรกัดนี่ไง แหมมดตัวเล็กเอ้ยนี่ กำลังตายเลยกัดตายกัด ตัวนิดเดียวนี่แหละ คำแหงนี่ยุงตัวใหญ่ เห็นยุงตัวใหญ่ไหมครับ นี่แน่ นี่แน่โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ยุงเยอะอะ กบร้องอีกแล้ว นี่มาถึงขั้น การประกอบท่อ
ยังไม่แห้งดีซะมั้ง
เห็นมีเหล็กไอ้รูๆอยู่ไหนเหรอเหล็กรูๆที่มัน ยึดท่อตรงนี้ เห็นไหมอะไรลูกวะแหวนอะไรวะ
น็อตเลยดิ
อุ้ยเอาหัวมุนซะด้วยนะ แหมเป็นหัวกึ่งหัวเหลี่ยมไอ้นั่น
จะได้หรือเปล่า
แปดเหลี่ยม
มันจะสุดก่อนซะแล้วมั้ง น่าจะไม่ได้ ก็ใส่ตัวนี้จะรออะไร มันมีตั้งสองตัว
มันยังไม่ตรง มันยังไม่ตรง ก็บังอีก ตรงไหม
ปล่อยเลย ปักตายด้วย มีแต่ตัวขี้เหร่
ข้างนอกยังไม่มืดดีแต่ในนี้มันมืดมืด นะนี้เวลา น่าจะ6 โมงกว่า
โอ้ เห็นไหมขนาดนี้ ชิบหายแล้ว
ตรงนี้แหละ มันปีนหรือเปล่าเนี่ยมันทำไมมันแน่นจัง
ไม่ปีนหรอก
ที่จริงมันน่าจะหมุนมือไปได้เลยซ้ำ ไม่ได้เอาไอ้โซเล็กฉีดนะ ลื่นๆหน่อย
ไปแล้ว
แหมมากัดแก้มเลยนะยุง
เกี่ยวมันเสียนี่หว่าไอ้เหี้ย
นั่นแหละมันจะเกียร์เสียดิ
ไปโดนอะไรวะ
มันรูดนะมันไม่ตรงน่าจะลองหมุนใหม่ ก็รูดไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เอาละเรียบร้อย
เบาแล้วใช่ไหม
ไอ้ปลายนี่เกี่ยวล่มนี่หว่าเนี่ย
ล้มมันล้ม ล้มหรือล่ม
ล่ม
ล่ม
เกี่ยวล่ม
มันล่ม เรือล่มเหรอ
เหมือนเรือจะล่มนะ
ล่มหรือล้ม
โอ้ กัดใหญ่เลย
ท่อเสียมันรั่วใช่ไหมก็เลยต้องเปลี่ยน ท่อเสียมันรั่ว
ขันแค่นี้ไม่ได้เลยมันไม่แห้ง
เออ
มันแห้งให้มันร้อนให้แห้งกันดี
ระวังนะ
เนี่ยลองนะ เติมน้ำมันเครื่องก่อน
แล้วไม่ยึดไอ้อันนี้เหรอ
เย็นแล้ว
เนี่ยที่เหล็กโยงอ่ะ
ยังไม่แน่นนี่หว่า ไม่แน่นแล้วขันต่อดิ มันโยกได้ใช่ไหม
เห็นมันมีเหล็กโยงอีกอันหนึ่งอะยังไม่ใส่
ไหนเหล็กโยงออกไปแล้ว
ไม่เอาเหรอ
พ่อเขาทำมาไงก็ไม่รู้ เขาทำมาอย่างนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ หอนหรือเปล่าเครื่องกูหอนหรือเปล่า ไม่ใช่เร่งป๊อนเฮ้ย stop คลิปก่อน
นี่ก็เติม น้ำมัน เครื่อง
ตรงนี้ค่ะ ไฟฉายผมไปไหนอะ
นี่ไง โอ้สายนี้ ไม่ได้พระเทพพันนี่
ไม่มีต้องไปซื้อหมด
เหรอโอ้เจ๋งมากครับ ไม่ต้องพันเลย เดี๋ยว ต้องพุ่งไปนะเดี๋ยวน้ำมันเข้า ตรงนี้มัน
อ่า
เดี๋ยวจะลอยหน่อย โอ้ยนะอะไรกระเด็นออกมาพิงๆเลย
นะ
เป็นขี้ผงอะไรกระเด็นออกมาพู่
ลมมาดิ
ลมออกมันยังรั่วอยู่มั้ง
ไม่รู้
ขี้ดินมันติดอยู่ตามนี้หรือเปล่าลมมันออกอะเนาะ ลองเบิ้ลให้ดูไหมเออลองเบิ้ลแล้วแกดูอ่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไฟฉายมันร้อน ต้องเปลี่ยน ครับทดลองกระทืบ อ๋อเสียงนิ่มมากครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วพรุ่งนี้มาดูอีกทีครับจะให้มันแข็ง ให้ กาวซีเมนต์มันแข็งก่อน
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
หยุดก่อนหยุดก่อน ก็ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยประกอบเครื่องเข้าที่ ค่อยว่ากันใหม่ครับนี่เครื่องมือ ครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
นี่ก็การ ถอด บง ใส่น็อตทอยเสียใหม่ ปรับปรุง แก้ไขเครื่องครับ
จะไปคืนเขาเดี๋ยวเช็ดก่อน
มันรั่วควันมันรั่วเรา ทำเองครับมันรั่วมากเลยมันเอียงมันรั่วไงมันไม่สนิท นี่เดี๋ยวยังไม่ได้กวดให้แน่นนะกวดแน่นก็จะดีขึ้นกว่านี้อีก ก่อนควันมันบุ้งบุ้งรู้สึกมันจะรั่วแถวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รั่วแล้วอุดไปแล้ว
ตรงนี้ไม่ตรงนี้อุดแล้วใช่ไหม ที่ก่อนมีรั่วตรงนี้ด้วย รั่วแล้วมันเสียงมันจะดังปอกปอก ครับ นี่สายนี่ก็ยังสายยังไม่ได้เก็บนะ นี่คือการซ่อมบำรุงเครื่องครับ เล็กๆน้อยๆของ ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัฐครับ เนี่ยผู้ช่วยทำได้เกือบทุกอย่างเลย เดี๋ยวต่อไปเป็นงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ จะลงคลิปให้ดูนะครับ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ถ่ายคลิป ใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเองไม่ต้องไปจ้างช่างเยอะก็เล็กๆน้อยๆทำเองได้เลยครับทำเลย นะครับต่อท่อนู่นทำนี่ เปลี่ยนนี่ก็ทำเอง เปลี่ยนยางใหม่เนี่ยยางนี่ก็เปลี่ยนใหม่เองทำเองครับเปลี่ยนหมดเลยเนี่ยยางเปลี่ยนลูกปืน ออกเชื่อมเอง แก้ไขเองได้มันก็ทำให้เราประหยัดเงินได้เยอะขอบคุณครับสวัสดีครับ